เป็นฟีเจอร์ที่เราใช้มาตลอดระยะเวลาที่เราใช้งานมือถือซัมซุงมา ก็คือการบันทึกเสียงสนทนาเวลาที่เราคุยโทรศัพท์นั่นเองเวลาที่เราติดต่อพนักงานหรือว่าเวลาเราโทรหาหมอเนี่ย
ก็ เวลา
บางครั้งเราก็จำรายละเอียดไม่ได้ก็เลยจะมานั่งย้อนฟังดู และก็อาจจะเป็นประโยชน์เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเอาไว้เป็นหลักฐานได้อะมือถือนี่มีเป็น
และ เอา
สามพัน กว่าคลิปอะทุกคน ส่วนวิธีการตั้งค่าเนี่ยเข้าแอปโทรแล้วกดที่จุด สาม จุดด้านบน แล้วก็กดเลือกการตั้งค่า เลือกที่เมนูบันทึกการโทร
ค่ะ
แล้วก็กดเลือกหัวข้อบันทึกการโทรอัตโนมัติ
แล้ว
ของ Samsung เนี่ยมันเลิศตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะให้บันทึกทั้งหมดหรือว่าเลือกเฉพาะเบอร์ที่เราไม่เคยเมมไว้ แต่บอกไว้ก่อนว่าการบันทึกการโทรเนี่ยมันกินพื้นที่เหมือนกันนะ
ไว้
เช่นของเราเนี่ย สองพัน กว่าคลิปเสียงเนี่ยก็ใช้พื้นที่ไปประมาณ สาม กิกนะ เราก็สามารถมากดเคลียร์ได้ทีหลังนะ เช่นลบคลิปเสียงที่มันเกิน หก เดือนไปแล้วเนี่ยก็สามารถกดได้ด้วยปุ่มเดียวเลยเวลาจะกดดูเนี่ยกดที่ประวัติการโทรแล้วมันก็จะมีไอคอนรูปบันทึกเสียงอะกดเข้าไปฟังได้ส่วนการทำงานเนี่ยเวลาที่เรารับสายแล้วว่าอีกฝ่ายรับเนี่ยก็จะทำการบันทึกทันที
เวลา เวลา
จะทำการบันทึกเสียงของเราแล้วก็บันทึกเสียงของเขาไปพร้อมกันนะทุกคน
จะ
มันมีประโยชน์มากๆนะ เช่นเวลาที่เราไม่ได้ตั้งใจฟังเนี่ยก็สามารถกดย้อนกลับมาฟังได้ แล้วก็ใช้เป็นหลักฐานได้ดีเลยว่าเขาเนี่ยกลับคำหรือเปล่า
แล้ว
ไปตั้งค่ากันเลยทุกคนมันดี